สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ มาเจาะลึกตลาดหุ้นในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ SET Index ไทยเมื่อวานนี้ปรับฐานต่อเนื่องลงไปค่อนข้างจะแรงนะคะ หลุด 1,500 จุดลงไป แล้วก็ดำดิ่งลงไปค่อนข้างจะลึกค่ะ เช้านี้มีสัญญาณของการ rebound มาบ้างแล้วนะคะ ดัชนีหุ้นไทยเปิดทำการซื้อขายในแดนบวกค่ะ rebound ขึ้นมานะคะ แต่ก็ต้องไปตามดูกันค่ะว่าจะไปต่อได้ขนาดไหนนะคะ ตอนนี้ทรงตัวที่ 1,491.74 จุดนะคะไปดูที่ตลาดหุ้นในฝากฝั่งต่างประเทศกันค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในแดนลบกันนะคะ โดยเฉพาะในฝั่งของสหรัฐแล้วก็ยุโรปค่ะ ฝั่งของสหรัฐดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ปิดติดลบลงมา 36 จุด NASDAQ ลงมา 17 จุด S&P 500 ลบ 6 จุด ฝากฝั่งของยุโรปนะคะฟุตซี่ลอนดอนลบ 96 จุดค่ะ CAC ฝรั่งเศสลบ 53 จุด DAX เยอรมนีร่วงลงมา 200 จุดค่ะ กลับมาที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเช้านี้โตเกียวบุกเปิดกรอบค่อนข้างจะจำกัดนะคะ sideway ไม่ไปไหนไกลค่ะฮั่งเส็งฮ่องกงบวกเพียงแค่ 6 จุดเท่านั้นไว้ไต้หวันค่ะขึ้นมา 37 จุดตลาดหุ้นที่อยู่ในแดนลบนะคะคือตลาดหุ้นของอินโดนีเซียและตลาดหุ้นมาเลเซียที่เปิดมาอยู่ในแดนลบค่ะ กลับมาที่ SET Index บ้านเรานะคะ 1,491 จุดคือจุดที่เซ็ตขึ้นมายืนอยู่ในการ rebound ในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะจะมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปต่อไหมกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงกันดีช่วงนี้พูดคุยสดๆในรายการกับนักวิเคราะห์ค่ะนั่งอยู่กับเราตอนนี้ท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนของบล.โนมุระพัฒนสินนะคะเรานั่งกันอยู่กับคุณกรภัทร วรเชษฐ์ค่ะคุณกรภัทรสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะเช้านี้หุ้น
ครับ
rebound แล้วเหรอคะ
ครับ จริงๆก็มี sentiment บวกเข้ามานะครับในเรื่องตัวราคาน้ำมัน
ค่ะ
ที่เป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมาทำ high ใหม่ในรอบ1เดือนนะครับในรอบ
ค่ะ
1 ปีนะครับก็เป็นภาพที่น่าจะหนุนตัว
ค่ะ
sector energy นะครับ เป็นภาพของการค่อยๆ
อืม
ฟื้นตัวขึ้นมา หลักๆก็คือมันมีแรงหนุนเข้ามาในเรื่องตัว OPEC นะครับ มีการปรับเพิ่มคาดการณ์ demand นะครับของปีนี้ขึ้น 1.18 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ จากตัวเลขเดิมที่คาดการณ์ไว้
ค่ะ
1.17 นะครับ แล้วก็ถ้าเราดูปัจจุบันเห็นว่าเทรนด์ตัวค่าเงินดอลลาร์นะครับเป็นภาพของการอ่อนค่าระยะสั้นนะครับ เราดูจากตัว dollar index เนี่ยก็เป็นภาพของการแกว่งตัวนะครับในกรอบประมาณ 94.5 บวกลบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแรงหนุนให้ตัวโภคภัณฑ์ฟื้นตัวนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นน้ำมันนะครับที่ถูก short sell ค่อนข้างเยอะเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับก็เป็นตัวที่น่าจะมีแรง cover short กลับในวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวแปรที่ช่วยพยุงตลาดหุ้นไทยอยู่ในตอนนี้นะครับ ในขณะที่ถ้าเราไปดูในเรื่องตัว e a r n i n g นะครับในส่วนตัว real sector เองเนี่ยตอนนี้มีการรายงานผลประกอบการออกมาแล้วนะครับที่consensus
ค่ะ
คาดการไว้ทั้งหมด 51 บริษัทนะครับตัวเลขอยู่ที่ 8.3 หมื่นล้านบาทนะครับก็เป็นกำไรที่รายงานดีกว่านักวิเคราะห์คาดโดยรวมนะครับประมาณสัก 2.6%นะครับถ้าเราไปดูไส้ในเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆแล้วประมาณสัก 61%เนี่ยนะครับรายงาน 71%นะครับรายงานงบที่ดีกว่านะครับหรือว่า in line ที่ตลาดคาดหมายไว้ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น sentiment ที่ค่อนข้างบวกนะครับที่ทำให้ตัว ผลประกอบการนะครับที่สะท้อนออกมาเนี่ยนะครับน่าจะเป็นตัวแปรที่ชี้ว่าการปรับลดประมาณการของตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันที่จะสิ้นสุดการปรับลดลงในช่วง quarter หนึ่งนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นภาพที่ค่อนข้าง
ค่ะ
support ตลาดในช่วงถัดไป เพียงแต่ว่าถ้าเราดูดัชนีเองโดยรวมเนี่ยเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในจุดที่ค่อนข้างเสี่ยงนะครับในเชิงเทคนิคเนี่ยมันอยู่ใน downtrend นะครับในระยะสั้นที่เกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยนะครับดัชนี มี error อยู่หลุดนะครับแนวรับที่เราเคยมองไว้ระดับเดือนที่ 1480ในซ้ำนะครับเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนักนะครับที่ทำให้นักลงทุนโดยรวมเนี่ยเชื่อว่าการ
ค่ะ
rebound ขึ้นมาวันนี้ยังเป็นภาพของการปรับพอร์ตขายอยู่นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมผมเชื่อว่าตลาดจะค่อนข้างผันผวนนะครับแนวรับก็อยู่ที่ low เดิมเมื่อวานก่อนนะครับ1478นะครับกับแนวรับถัดไปอยู่ที่ 1,470 จุด ในส่วนตัวแนวต้านดัชนีนะครับก็อยู่ที่ 1497นะครับกับ 1,501 จุดนะครับคิดว่าดัชนีนะครับคงมีภาพของการผันผวนนะครับแต่ว่าบวกคงอยู่ในช่วงแคบๆครับ
ค่ะ ค่ะแสดงว่าภาพใหญ่หน่อยมองกันสัก1เดือนนี่ยังมีโอกาสที่จะมีdownside risk ด้านล่างที่ลึกอยู่เหรอคะ
จริงๆแล้ว downside risk ณจุดนี้ยังคิดว่าน่าจะจำกัดนะครับจริงๆแล้ววิวเดิมของเราคือเรามองว่าดัชนีไม่น่าจะหลุด 1480 นะครับ
ค่ะ
จริงแล้วถ้าหลุดลงไปเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะไปที่ฐานประมาณสัก 1460 แต่แล้วก็ตามเนี่ยจังหวะที่จะลงมารอบนี้เนี่ย ก็คือไม่ใช่จังหวะที่เราจะปรับพอร์ตขายอยู่ดีนะครับเป็นจังหวะที่ควรจะเสี่ยง
ค่ะ
accumulate buy เข้ามานะครับหรือว่าคนที่มีหุ้นอยู่เนี่ยผมแนะนำถือต่อนะครับเพื่อรอการฟื้นตัวสัญญาณที่เข้ามาคงเป็นเรื่องตัว
ค่ะ
trigger fund นะครับตอนนี้เนี่ยกำลังมีเข้ามาต่อเนื่องเลยนะครับก็กองแรกที่จะเปิดขายช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับไซส์ประมาณ
ค่ะ
1.5 พันล้านบาท แล้วก็จะมีอีก 2 บลจ.ที่เตรียมเปิดในสัปดาห์หน้านะครับก็น่าจะทำให้โมเมนตัมตลาดโดยรวมมีภาพของการฟื้นตัวได้ในระยะสั้นประมาณสัก
ค่ะ
1,520 จนถึง 1,540 จุดก่อนนะครับกรอบบนผมยังมองเหมือนเดิมนะครับก็คือพ้นการปรับฐานไปเนี่ยตลาดจะมีแนวต้านบนที่
ค่ะ
1,587 นะครับกับ 1,600 จุดเหมือนเดิมในช่วง 1 เดือนครับ
ค่ะส่วนกลยุทธ์ล่ะคะควรจะต้องกำหนดยังไงคะลงมาถ้าเกิดไม่หลุด1480ก็ซื้อได้ใช่ไหมคะ
ครับจริงๆยังเป็นลักษณะการตั้งรับนะครับทยอยซื้อสะสมเป็นรายตัวไปนะครับตัวที่เรามองน่าสนใจตอนนี้เนี่ยเป็นลักษณะการซื้อแบบ
ค่ะ
bottom play นะครับก็ยังคงแนะนำตัว CPF นะครับ CPF เนี่ยนะครับ catalyst ระยะสั้นคงเป็นเรื่องตัว MSCI นะครับมีการประกาศเพิ่มน้ำหนัก นะครับตัว CPF นะครับซึ่งจะมีผลวันที่ 21 นี้ เพราะฉะนั้นเม็ดเงินนะครับในรูป
ค่ะ
dollar term เนี่ยจะเข้ามา support ในส่วนตัว CPF ในช่วงถัดไปนะครับแล้วก็อย่างที่เราเคยบอกไปว่า CPF เนี่ยพ้น earning Q1 นะครับที่กำลังจะรายงานเนี่ยเราเชื่อว่าจะเป็น bottom นะครับแล้วก็ผลประกอบการจะฟื้นตัวดีขึ้นในช่วงถัดไป เพราะฉะนั้นจุดที่ราคาหุ้นแกว่งตัวนะครับระดับประมาณ 22 บาทบวกลบนะครับผมมองว่าเป็นจุดในการซื้อสะสมนะครับเพื่อรอการฟื้นตัวมาที่ระดับ
ค่ะ
23 กับ 24 บาทเป็นแนวต้านนะครับ
ค่ะ
ในส่วนตัวแนวรับของตัว CPF รอบนี้ก็อยู่ที่ 21.7 นะครับกับ 21.5 ครับ
ค่ะ ราคา
Target Price เชิงพื้นฐานเราให้ไว้ที่ 27 บาทครับ
27 บาทนะคะแต่ว่าก็มีแนวต้านที่
ครับผม
24 บาท
ครับ
นะคะส่วน เรื่องของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะในช่วงนี้เองในกลุ่มของพลังงานนะคะมีมุมมองยังไงบ้างคะ
จริงๆ หุ้น sector พลังงานเนี่ยนะครับ เรายังเชื่อว่านะครับมันเป็นกลุ่มที่ นักลงทุนหลักเนี่ยเพิ่งมีการสวิตช์พอร์ตมานะครับจากแบงก์เข้า
ค่ะ
Energy ผมคิดว่า ยังไม่น่าจะมีแรง profit taking ที่มีนัยสำคัญอะไรมากนักนะครับตัว Energy เองยังคงน่าจะมีกรอบของการฟื้นตัวได้ อย่างตัวปตทเองเนี่ยผมคิดว่าแนวรับประมาณ 314 น่าจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้าง limit ละนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รอการฟื้นตัวมาที่ 355 กับ 360 อีกรอบหนึ่งก่อนนะครับคงแกว่งตัวในกรอบนี้ก่อนสำหรับตัวปตทครับ
ค่ะปัจจัยที่ต้องจับตาแล้วค่ะคุณกรภัทรในช่วงสัก1 ถึง 2 สัปดาห์ข้างหน้านี้ค่ะที่เป็นปัจจัยที่พอจะกดดันให้เซ็ตอาจจะมีโอกาสหลุด 1,480 มีไหมคะ
ครับตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นสัญญาณก็คือมันมีสัญญาณของตัว bond yield นะครับในฝั่งของยุโรปที่เป็นภาพของการปรับตัวขึ้นทั้งตัวเยอรมันนะครับหรือว่าตัว
ค่ะ
bond yield ของตัวยูโรโซนเองนะครับตรงนี้มันเป็นตัวที่สะท้อนว่า ตลาดกำลัง concern นะครับในเรื่องตัวปัญหาวิกฤตหนี้กรีซพอสมควรเหมือนกัน
ค่ะ
แม้ว่ากรีซจะได้เงินนะครับในการ ชำระเงินต้นนะครับในช่วงวันที่ 12 ที่ผ่านมานะครับเพียงแต่ว่า process ของการปรับโครงสร้างหนี้ของกรีซเนี่ยคงต้องใช้ระยะเวลาในการเจรจาอีกระยะหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่น่าจะยังคงจำกัด
ค่ะ
upside ตลาดที่เราจะต้องติดตามต่อ ส่วนปัจจัยในประเทศโดยรวมนะครับก็เป็น key event เลยนะครับก็คือวันที่ 18 นะครับ จะมีการรายงาน GDP quarter 1ของเรานะครับซึ่งตัวเลขที่ทางการ hint มาก่อนหน้านี้ก็คือ 3% นะครับซึ่งถ้าตัวเลขมันออกมาต่ำกว่า 3% เนี่ยผมเชื่อว่าตลาดอาจจะมีdownside อีกรอบหนึ่งได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าตัวเลข in line นะครับที่ระดับ 3%หรือดีกว่าเนี่ยก็เชื่อว่าตลาดซึมซับไปแล้วแล้วตลาดจะพร้อมเป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมา เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนโยบายภาครัฐก็ถือว่าค่อนข้างเร่งตัวขึ้นมานะครับก็จะทำให้ตัว
ค่ะ ค่ะ
sentiment ของตัวการลงทุน แล้วก็ภาพเศรษฐกิจหลักของเราเป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมาได้ครับ
เพราะฉะนั้นต้องจับตาที่ตัวเลข GDP ด้วยนะคะซึ่งถือว่าเป็นพื้นฐานนะคะที่อาจจะเป็นตัวยืนยันได้ว่าจะมีโอกาสเสี่ยงที่จะหลุด
ใช่ครับเป็น key สำคัญเลยครับ ครับ
1,480 จุดหรือไม่
ครับผม
นะคะส่วนการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ควรที่จะต้องถือเงินสดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ถือหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับจริงๆแล้วในส่วนของตัวโนมูระพัฒนสินเนี่ยนะครับเราให้
ค่ะ
weight น้ำหนักตัวหุ้นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเรามองว่าที่ 70-80% นะครับคนที่ได้กระชับพอร์ตมาบ้างเนี่ยนะครับก็อาจจะมารอตั้งรับโซนนี้นะครับ 10-20% รับเพิ่มนะครับรับเพิ่มได้เหมือนกันเพราะว่าโซนนี้เนี่ยถือว่า
ค่ะ
valuation ค่อนข้างถูกแล้วนะครับจุดนี้ผมคิดว่าเป็นจุดที่นักลงทุนควรจะถือหุ้นต่อนะครับถ้าอยากจะขายลดความเสี่ยงนะครับเหมือนเดิมที่ผมเคยบอกไว้ก็คือการ rebound มาที่ 1,520 ถึง 1,140 จุดเนี่ยถ้าคนที่กังวลต่อสภาพตลาดมากๆเนี่ย ให้ใช้เป็นจังหวะในการลดน้ำหนักไปบางส่วนนะครับเพื่อรอจังหวะที่ตลาดมีเทรนด์ลงมาแบบนี้แหละนะครับผม
ค่ะ ค่ะเรื่องของเงินบาทที่อ่อนค่ามาอย่างต่อเนื่องในขณะนี้นะคะจะพอหนุนหุ้นในกลุ่มไหนแล้วก็มี top pick ที่พอจะมองได้ไหมคะ
ครับจริงๆตัวค่าเงินบาทก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ทำให้นักลงทุนค่อนข้างกังวลเยอะเพราะเมื่อวานนี้เนี่ยสัญญาณค่าเงินบาทอ่อนค่าแรงนะครับไปที่
ค่ะ
33.8 ซึ่งจากที่เราไปดูเนี่ยจากก่อนหน้านี้ทุกคนเห็นว่าค่าเงินบาทไทยแข็งค่ากว่าภูมิภาคนะครับตอนนี้เนี่ยการที่เราอ่อนค่าที่ระดับนั้นเนี่ยก็ทำให้ year to date ของเราเนี่ยเงินบาทอ่อนค่าไปแล้ว 3% เท่ากับค่าเฉลี่ยภูมิภาคนะครับก็
ค่ะ
ถือว่าตอนนี้การอ่อนค่ามันตอบรับไปค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
มีโอกาสนะครับที่เงินบาทระยะสั้นเนี่ยจะเป็นภาพของการ หยุดอ่อนค่าระยะสั้นนะครับตัวนี้ก็จะทำให้ตัว sentiment ตลาดโดยรวมเนี่ยมีภาพของการฟื้นตัวสั้นๆได้เหมือนกัน แต่ในเรื่องของการที่ค่าเงินบาทอ่อนค่าเนี่ยนะครับต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันกดดันเยอะในเรื่องของตัวเงินทุนไหลออกนะครับซึ่งทำให้ตัวนักทุนแล้วก็ตลาดหุ้นเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับก็จะทำให้ตัวตลาดเนี่ยมีความเสี่ยงแต่ว่าถ้าเรามาดูว่าเม็ดเงินของต่างชาติที่มีหุ้นไทยอยู่เนี่ยมีเยอะไหมนะครับตอนนี้เนี่ยเงินที่ไหลเข้ามาในช่วงที่ 21 มกราคมถึงปัจจุบันเนี่ยเหลือประมาณ 10,000 ล้านบาทนะครับก็ถือว่าเป็นเม็ดเงินที่ไม่เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงผมเชื่อว่าค่อนข้างจำกัด
ค่ะ
แล้วก็หุ้นที่ในส่งบวกในเรื่องตัวบาทอ่อนค่านะครับก็คงเป็นผู้ภาคส่งออกนะครับเราเน้นตัว CPF เป็นตัวหลักนะครับแล้วก็อีก 2 ตัวที่น่าสนใจก็จะเป็นตัว SMT กับ SVI นะครับซึ่งเป็นกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ราคาหุ้นยังค่อนข้าง
ค่ะ
laggard อยู่นะครับเป็นกลุ่มที่เรามองว่านักทุนสามารถ accumulate buy ได้ขณะที่ตัวอื่นเนี่ยผมเชื่อว่าราคาหุ้นมันค่อนข้างตอบรับไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ในเบื้องต้นยังไงก็ตามเราต้องดูแนวรับที่ระดับ 1,480 จุดนะคะช่วงนี้ยังคงถือหุ้นได้อยู่นะคะการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนหุ้นรายตัวกำหนดยังไงกันดีเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมาเปิดสายดูกราฟเป็นรายตัวกำหนดกลยุทธ์การลงทุนไปพร้อมกับคุณกรภัทร
ครับผม
วรเชษฐ์จากบล.โนมุระพัฒนสินในช่วงที่ 2 ของรายการ Stop Loss หลังโฆษณาค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้เปิดสายให้ปรึกษาหุ้นกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์จากบล.โนมุระพัฒนสินนะคะ หมายเลขโทรศัพท์อยู่ด้านล่างทยอยโทรเข้ามากันค่ะ ไปที่สายแรกกันเลยนะคะ สายของคุณจันเพนค่ะ คุณจันเพนสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ จะถามเดมโก้ค่ะ
ค่ะ ต้นทุนเท่าไหร่คะสำหรับตัวของเดมโก้
15.50 บาทค่ะ
ค่ะ เดมโก้ 15.50 บาทนะคะ
ค่ะ
สำหรับแนวโน้มของเดมโก้ดูจาก pattern แล้วราคาหน้ากระดานอยู่ที่ 12 บาท 80 สตางค์ค่ะ คุณกรภัทรคะ
ครับตัวเดมโก้ก็ sideway down ลงมานะครับตาม sentiment ตลาดโดยรวมนะครับที่เป็นภาพของการแกว่งตัวลงอยู่ จริงๆผมว่าแนวรับน่าจะเริ่ม limit แล้วล่ะนะครับที่ 12.5 นะครับเป็นแนวรับหลักเลยนะครับตัวนี้ลุ้นหยุดไหลนะครับแล้วก็เป็นภาพของการ reverse ขึ้นไปนะครับ ตัวที่เป็นแรงหนุนเข้ามาก็คงเป็นเรื่องตัว PPA ฉบับใหม่นะครับแล้วก็แผน PDP ของตัวไทยนะครับในปี 2015 เนี่ยน่าจะมีการประกาศในช่วงสัปดาห์หน้า หรือว่าปลายเดือนนี้นะครับก็จะทำให้ตัวหุ้นในธุรกิจ ประกอบการนะครับ EPC อย่างตัวเดมโก้มีโอกาสที่จะรุ้นเป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมานะครับแนวต้านระยะสั้นคือ 13.5 กับ 14 บาทนะครับณจุดนี้ผมแนะนำว่าถือนะครับสำหรับตัวเดมโก้นะครับรอรับอานิสงส์บวกในเรื่องตัว
ค่ะ
earning นะครับแล้วก็เรื่องงานใหม่ๆที่เข้ามานะครับในช่วงถัดไปนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ถือได้นะคะ ต่อที่สายของคุณหน่อยค่ะ คุณหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จะถามดีคอนนะคะถืออยู่ที่บาท88อะค่ะ มันจะกลับขึ้นไปไหมคะ หรือว่าเนี่ยเทคนิคเป็นยังไงอะคะ
ค่ะ บาท 88 สตางค์นะคะ ราคาหน้ากระดานบาท 82 สตางค์ไม่ห่างกันมากเท่าไหร่ค่ะ
ครับจริงๆตรงนี้ก็ลงมาใกล้ฐานเขาแล้วนะครับ
ค่ะ
1.78 เป็นแนวรับนะครับแล้วก็ กรณีหลุดก็มีแนวรับถัดไปที่ 1.7 นะครับตรงนี้ก็คือรอลุ้นการฟื้นตัวได้จริงๆต้นทุนก็ไม่ได้หนีจากตรงนี้มากนักนะครับผมว่าแนะนำถือต่อนะครับถ้าหลุด
ค่ะ
1.1 นะครับแนะนำให้ stop loss ก่อนนะครับ
ค่ะ
จำกัดความเสี่ยงนิดนึงนะครับส่วนต้านบนดูที่ 2.1 นะครับลุ้นฟื้นมาได้แล้วก็ 2.2 ครับ
ค่ะเอามาต่อที่ สายของคุณนุชนะคะคุณนุชสวัสดีค่ะ
ค่ะ ถามตัว TGCI ค่ะ
ค่ะต้นทุนเท่าไหร่คะ ตัวไหนนะคะ
4 บาท25ค่ะ
ตัวไหนนะคะ
TGCI ค่ะ ต้นทุน4บาท26ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ตัว P
TGCI ค่ะ
TPCI
มีตัว People ใช่ไหมคะ
TGCI
อ๋อ TG นะคะ
TC GCI
TG ค่ะ TGCI นะคะ
โอเคครับ
Thailand นะคะ 3.48 ค่ะคือราคาหน้ากระดานนะคะดูจากแพทเทิร์นแล้วลงมาตรงนี้
ค่ะ
แล้วจะลงต่อไหมคะ
ครับจริงๆก็ หุ้นหลายๆตัวเหมือนกันนะครับลงมาเหมือนกำลังจะสร้างฐานเพื่อจะเป็นภาพของการ
ค่ะ
rebound กับระยะสั้นนะครับแนวรับตัว TGCI นะครับอยู่ที่ 3.4 นะครับกับ 3.3 หลุด 3.3 stop loss ก่อนนะครับเป็นความเสี่ยงนะครับก็แนะนำว่าให้ดูตรงนี้ไปก่อนแล้วก็ต้านบนนะครับเราลุ้นการฟื้นตัวมาที่แนวต้าน
ค่ะ
3.7 ก่อนนะครับแล้วก็ต้านไปที่ 3.9 เป็นระดับที่พอคาดหวังได้นะครับถ้าตลาด reverse กลับนะครับ
ค่ะ ต่อที่สายของคุณเพ็ญศรีค่ะคุณเพ็ญศรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันขอถามตัวฮาน่านะคะ
ค่ะ
ค่ะมีต้นทุนอยู่44 บาทนะคะ
ค่ะ
ควรทำไงดีคะขอบพระคุณค่ะ
ได้ค่ะตัวฮาน่านะคะต้นทุน44ราคาฮาน่าหน้ากระดาษ43 บาท 75 สตางค์ค่ะ
ครับฮาน่าแกว่งตัวลงก็เป็นเพราะ earning นะครับออกมาต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดหมายไว้นะครับ
ค่ะ
ในการอ่อนตัวระยะสั้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย สัญญาณภาคการส่งออกน่าจะเร่งตัวขึ้นแล้วแหละนะครับเพราะว่าค่าเงินบาทเป็นเทรนด์ของการอ่อนค่าเข้ามาเป็นภาพ support เพียงโดยรวมผมคิดว่าถือต่อได้นะครับแนวรับดูที่ 42 นะครับถ้าหลุดตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่อยากถือนะครับก็คือ
ค่ะ
stop loss ก่อนได้นะครับส่วนต้านบนนะครับเราดูที่ 45.5 นะครับแล้วก็ 46.5 เป็นต้านหลักของเขานะครับในกรอบนี้ก่อนครับ
ค่ะต่อที่สายของคุณ S ค่ะคุณ S สวัสดีค่ะ
ทุนอยู่ 12.6 ครับ
ค่ะอาบิโก้ทุนอยู่ที่
12.6
12.6 นะคะ
ใช่ครับ
สำหรับอาบิโก้หน้ากระดานนะคะดูจากภาพ pattern แล้วมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆตัว Abico ก็ เป็นภาพการ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ย volume มันเริ่มบางลงนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ลุ้นเป็นภาพของการฟื้นตัวได้นะครับแนวรับดู 11.3 ไม่ควรย่อหลุดนะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 13.75 กับ 15 บาทนะครับ
ค่ะ
คงสวิงในกรอบนี้นะครับยังไม่ได้ไปไหนหรอกนะครับผม
ยังไม่ไปไหนไกลนะคะค่ะเพราะฉะนั้นกำหนดกลยุทธ์ให้ถูกต้องนะคะไปต่อที่สายของคุณแดงค่ะคุณแดงสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอถามตัวที่IRPC กับทัสโก้ค่ะ
ติดอยู่หรือเปล่าคะหรือว่ามีกำไรแล้วคะ
อ๋อติดอยู่ค่ะ
ค่ะตัวของ
IRPC นี่ติดอยู่ที่4.70 บาทค่ะ
ค่ะ IRPC นะคะติดอยู่ที่ 4.70 บาทราคาหน้ากระดาน 4.20 บาทค่ะ
ครับ IRPC ผมแนะนำถือลงทุนหน่อยนะครับแนวรับอยู่ที่ 4.1 กับ 4 บาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้านบนที่ 4.4 กับ 4.6 ก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นต้านที่ ยังต่ำกว่าต้นทุนในลงทุนนะครับแต่อย่างไรก็ตามหุ้นตัวนี้ผมคิดว่าช่วงครึ่งหลังเนี่ยนะครับมีลุ้นเป็นภาพการฟื้นตัวที่ดีนะครับก็รอลุ้นโปรเจกต์ฟินิกซ์ไปแล้วกันนะครับก็แนะนำถือต่อนะครับแต่ว่าระยะเวลาอาจจะยาวนานนิดนึง
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งคือตัว
ทัสโก้ค่ะ
Tasco นะครับ Tasco เนี่ยผมไม่แน่ใจว่างบมันรายงานหรือยังนะครับแต่คิดว่ายังไม่ได้รายงานงบออกมานะครับ ยังคงเก็งว่างบน่าจะออกมาเชิง positive นะครับเพราะฉะนั้นราคาหุ้นที่คาดหวังได้เนี่ยบริเวณ
ค่ะ
14 บาทถึง 15 บาทเนี่ยยังคิดว่าน่าจะมีโอกาสไต่รับขึ้นมาได้สำหรับตัว Tasco แนะนำถือต่อเหมือนกันนะครับแล้วก็จุดที่ไม่ควรย่อหลุดเลยนะครับรอบนี้เนี่ยแนวรับเขาอยู่ค่อนข้างลึกนะครับประมาณ 11 บาทนะครับผม
ค่ะต่อที่สายของคุณหมวยนะคะคุณหมวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะถามตัว Q House ค่ะ
ค่ะ Q House นะคะ ต้นทุนเท่าไหร่คะ
Q House ต้นทุน 3.8 ค่ะ
ค่ะ 3.8 นะคะ
แล้วจะถือยาวนี่ได้ไหมคะ
ค่ะสำหรับ Q House หน้ากระดาน 2.8 นะคะก็ลงมาเยอะพอสมควรจากทุนค่ะถือยาวได้ไหมคะ
ครับตัวนี้ก็แนะนำถือลงทุนได้นะครับสำหรับตัว Q House ก็เป็นหุ้น
ค่ะ
ในกลุ่ม property ตัวหนึ่งนะครับที่เรายังคงชื่นชอบอยู่นะครับ เดี๋ยวรอการฟื้นตัวนะครับราคาหุ้นมีโอกาสฟื้นตัวมาที่ 3.08 ก่อนแล้วก็ 3.4 นะครับในระยะสั้นแนวรับก็ โลเมื่อวานแหละนะครับที่ 2.72 เป็นแนวรับหลักของเขาครับ
ค่ะ ต่อที่สายคุณณัตยาค่ะคุณณัตยาสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอตัวบีแลนด์นะคะ
ค่ะ
ต้นทุนอยู่2 2 2.24ค่ะ
ค่ะ
กับเพจอะค่ะ
ค่ะ
3.94อะค่ะ ต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะได้ค่ะ
ครับ
มาที่ตัว B-Land ก่อนตัวแรกค่ะ 1.48 ค่ะ
มีแลนด์ก็ลงมาทำโลเดิมนะครับที่บริเวณ 1.47 1.48 อีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นแนวรับหนึ่งของเขานะครับแล้วก็ต้านบนก็
ค่ะ
1.62 นะครับก็ถือต่อแล้วกันนะครับหุ้นต่ำบุ๊กรอลุ้น เรื่องตัวรถไฟสายสีชมพูนะครับถ้ามีการ
ค่ะ
อนุมัติจากครม.เมื่อไหร่นะครับเปิดประมูลเนี่ยนะครับก็จะทำให้ตัวหุ้นตัวนี้นะครับมีโอกาสที่มีภาพการฟื้นตัวขึ้นมานะครับรับโปรเจกต์ต่างๆที่เขาเตรียมที่จะทำในช่วงถัดไปด้วยนะครับระยะสั้นเป็นขาปัจจัยหนุนนะครับราคาหุ้นก็คงเป็นภาพการสวิงในกรอบนี้นะครับผม
ค่ะ ค่ะตัวของเพสอีกตัวหนึ่งนะคะ
ตัวเพสนะครับ ในส่วนตัวหุ้นเพสเองเนี่ย ค่อนข้างมีแรง เพียงแต่ว่าการเทคออกมาของเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับถือว่าลุ้นนะครับเป็นที่ฐานแล้วได้เหมือนกันนะครับที่บริเวณแนวรับ 2.6 นะครับ
ค่ะ
คือกำหนดจุด stop loss ไว้ 2.6 นะครับถ้าไม่หลุดเนี่ยถือต่อนะครับ
ค่ะ
ถ้าหลุดเนี่ยนะครับระวัง downside ที่ 2.4 กับ 2.2 นะครับผมแนะนำว่า
ค่ะ
ถ้าหลุดแล้วอยากตัดขาดทุนเนี่ยก็คือ 2.6 นะครับให้ stop loss ไปก่อนครับผม
ค่ะต่อที่สายถัดมาเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณนิดนะคะ
คุณนิดค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
อยากเรียนถามว่า
มีแบงก์กรุงเทพอยู่ที่195ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีแบงก์กสิกรอยู่ที่202บาทจะให้ขายหรือจะถือต่อหรือทำยังไงดีช่วยแนะนำด้วยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ตัวของ K-Bank นะคะ กับตัวของแบงก์กรุงเทพค่ะ มีต้นทุนสูงกว่าหน้ากระดานทั้ง2ตัวถือหรือขายดีคะ
ครับจริงแบงค์ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับ ตอนนี้คือ sector แบงก์เองเนี่ย ลงมาเทรด discount book value แล้วนะครับ book value โดยเฉลี่ย
ค่ะ
10 ปีประมาณ 1.56 ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1.34 ซึ่งถ้าลงทุนนะครับที่ระดับ discount แบบนี้เนี่ยถือระดับประมาณสัก 3-6 เดือนโดยปกติแล้วเนี่ยกลุ่มแบงก์มักจะ outperform นะครับแม้ว่า sentiment outlook ในเรื่องของตัวNPL
ค่ะ
การตั้ง provision เนี่ยยังคง concern อยู่ก็ตามนะครับแต่ว่าจุดในการซื้อผมเชื่อว่าค่อนข้างถูกแล้ว รอการฟื้นตัวนะครับตัว BBL ก่อนแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าแนวรับบริเวณ 180 นะครับบริเวณนี้จะค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลุ้นการ rebound กลับไปนะครับที่แนวต้าน 1.188 กับ 192 ก่อนนะครับ
ค่ะ
ในส่วนตัวมูลค่าพื้นฐานยังอยู่ที่ 220สำหรับตัว BBL นะครับ
ตัว K-Bank
ส่วนตัว KBank เนี่ยเป็นตัว top pick ของกลุ่มแบงก์อยู่ใหญ่อยู่แล้วนะครับ fair value ที่ 265 นะครับถือต่อนะครับลุ้นการ rebound กลับไปที่ 220 ก่อนนะครับกับ 234 ที่ระดับที่เราคาดหวังไว้ตอนนี้ครับ
ค่ะ ถือต่อได้นะคะ ไปต่อที่สายถัดมาเลยค่ะ
ครับ
คุณเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ครับผมสอบถามตัวเอราวัณครับ ขอราคาเข้าซื้อกับราคาเป้าหมายครับ
ค่ะ เอราวัณหน้ากระดาน 4บาท 54 สตางค์ขอราคาเข้าซื้อกับราคาเป้าหมายนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับบริเวณกรอบ 4.7 นะครับจนถึง 4.5 เป็นกรอบที่สามารถซื้อลงทุนได้นะครับสำหรับตัวเอราวัณนะครับ target price อยู่ที่ 5.7 บาทนะครับสำหรับหุ้นการท่องเที่ยวที่เก็ง earning ค่อนข้างเชิงบวกนะครับแล้วก็จริงๆแล้วผมคิดว่าราคาหุ้นโซนนี้น่าจะเป็นฐานของเอราวัณแล้วนะครับถ้าตลาดไม่ กระแทกลงไปแรงๆจริงเนี่ยเชื่อว่าเอราวัณก็จะเป็นภาพของการ sideway ในกรอบนี้ก่อนที่เป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมารับในเรื่องตัว earning นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็อยู่ในกรอบ 4.5 ถึง 4.7 นะคะ
ครับผม
เป็นแนวรับกับแนวต้าน ส่วนราคาที่เหมาะสมสูงกว่านี้เยอะนะคะไปต่อที่สายถัดมาขอเป็นสายสุดท้ายค่ะ
ครับ
คุณตุลสวัสดีค่ะ
คุณตูนคุณตูนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะตอนนี้ติดอยู่สองตัวค่ะ เป็น M-Link อะค่ะ กับ Big M-Link ติดอยู่ที่4.20 บาทอะค่ะ แล้ว Big อยู่ติดอยู่ที่บาท80ค่ะ
M-Link กับตัวไหนนะคะ
Big ค่ะ Big ค่ะ
ค่ะ
BIG ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ มาที่ M-Link ก่อนนะคะ M-Link ตอนนี้ 1.73 นะคะ ราคาต้นทุนสูงกว่าหน้ากระดานเยอะค่ะ ทำยังไงดีคะ
คือ M-Link เนี่ยมันลงมาลึกมากนะครับแล้วก็ราคาหุ้นมันเป็น downtrend เชิงเทคนิคนะครับกำลังหลุด low เนี่ยจริงๆแล้ว ในแง่ของตัว price pattern เนี่ยนะครับถือว่าไม่ค่อยดีเลยนะครับเป็นจุดที่ค่อนข้างเสี่ยงมากๆนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ตามในเชิงพื้นฐานนะครับอาจจะตอบคอมเมนต์ยากนิดนึงนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะครับ รอจังหวะที่ reverse ขึ้นมานะครับ บริเวณ 2.25 ถึง 2.5 เนี่ย อาจจะหาจังหวะ stop loss ไปก่อนนะครับ หรือว่าถ้า sentiment ตลาดเอื้อๆหน่อยก็ลองลุ้นๆถือดูนะครับ โดยการ reverse กลับขึ้นไปบริเวณนั้นเนี่ยนะครับ ราคาหุ้นไม่ควรย่อหลุดนะครับ โซนบริเวณ 1.6 นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ไม่น่าหลุดแล้วนะครับสำหรับการไหลลงมาของเขานะครับผม
ค่ะ
ถ้าหลุดอีกเนี่ยต้องระวังความเสี่ยงขาลงที่อาจจะลึกกว่านี้นะครับ
ค่ะ
สำหรับตัว
อีกตัวหนึ่งบิ๊
M-Link ครับ
กนะคะทำยังไงดีคะบิ๊กลงมาเยอะเลยค่ะ
ตัวหุ้นบิ๊กนะครับก็คง sideway นะครับ จริงๆเราเข้าใจว่าถ้าติดเนี่ยก็คงซื้อในวันแรกๆนะครับที่เขาเทรด IPO ผมแนะนำนิดนึงว่าหุ้น IPO วันแรกเนี่ยไม่ควรเล่นนะครับต้องระวังนิดนึงเพราะว่าต้นทุนเราจะเสียเปรียบคนที่ได้ IPO ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าจะรอเนี่ยต้องรอให้ราคาสร้างฐานก่อน ตอนนี้ราคาหุ้นเริ่มสร้างฐานนะครับรุ้นเป็นภาพของการฟื้นตัวได้เพียงแต่ว่าระยะสั้นคงแกว่งในกรอบแนวต้าน
ค่ะ
1.4 นะครับแล้วก็แนวรับ 1 บาทนะครับคงแกว่งในโซนนี้ก่อนครับ
ค่ะ ก็อาจจะอึดอัดต่อไปนะสำหรับตัวนี้นะคะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์และหาทางแก้พอร์ตกันดูเอาใจช่วยค่ะ
ครับผม
มาย้ำทิ้งท้ายกันสำหรับช่วงนี้เซ็ตอยู่ที่ 1,487.64 จุดค่ะ
ครับ ในแง่ของตัวตลาดเองเนี่ยครับตอนนี้ก็ถือว่าความเชื่อมั่นในรวมมันลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตลาดยังเป็นภาพของความผันผวนนะครับมีเสี่ยงที่จะย่อตัวลงมาผมยังคงแนะนำนะครับโซนนี้เป็นจุดที่นักลงทุนที่ถ้าติดหุ้นอยู่ในเชิงพื้นฐานเนี่ยแนะนำให้ถือนะครับเพื่อรอการฟื้นตัวกับกรอบดัชนี
ค่ะ ค่ะ
1,520 ถึง 1,540 จุด ถ้ากลัวความเสี่ยงนะครับจังหวะ rebound ขึ้นมาเนี่ยให้แกะออกบางส่วนได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวเลยเนี่ยจุดตรงนี้ผมคิดว่าเป็นจุดในการเข้าซื้อลงทุนนะครับเพื่อรอคาดหวังการฟื้นตัวของเซ็ตนะครับในช่วงถัดไปที่คิดว่าน่าจะมีโอกาสขึ้นมาที่ 1587 กับ 1,600 จุดได้นะครับในกรอบระยะเวลา 1 เดือนข้างหน้านะครับ
ค่ะเป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังคงถือหุ้นได้อยู่นะคะ
ครับผม
ก็ยังไงก็ตามติดตามปัจจัยพื้นฐานของเศรษฐกิจด้วย
ครับ
รวมไปถึงเรื่องของผลประกอบการ แล้วก็ตัวเลข GDP ที่จะมีผลต่อ SET Index ไทยนะคะ เบื้องต้นแนวรับอยู่ที่ 1,480 จุดที่ error เมื่อวานนี้นะคะ ก็ลงไปต่ำกว่าแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังรับอยู่นะคะ ต้องตามต่อกันค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับมุมมองการวิเคราะห์ในช่วงภาคเช้าวันนี้จากท่านผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนของบล.โนมุระพัฒนสินค่ะ คุณกรภัทร วรเชษฐ์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาของ Stop Loss ในช่วงภาคเช้าวันนี้แล้วนะคะ คุณกรภัทร วรเชษฐ์จากบล.โนมุระพัฒนสินและหมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานเนชั่นลากันไปก่อนในเช้านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ